สวัสดีค่ะ ดิฉันสายสวรรค์ขยันยิ่งจากสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ค่ะ
สวัสดีครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองจากโมเดิร์นไนน์ทีวีครับ
สวัสดีครับผมกันตชาติเกษมสันต์ณอยุธยาจากสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนิสารัตน์อมรักษ์จากสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ค่ะ
สวัสดีครับ My name is Kyung Yut Mayala from Royal Thai Army Television Channel 5.
สวัสดีค่ะ My name is Rungtip Chonapalai from Thailand Public Broadcasting Service TPBS.
เราทุกคนในนามของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอนำท่านผู้ชมรับชมการถ่ายทอดสด การเสด็จออกมหาสมาคมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2553 ค่ะ
ซึ่งการเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนี้นะครับจะเสด็จพระราชดำเนินออกจากโรงพยาบาลศิริราชนะครับผ่านเส้นทางถนนอรุณอมรินทร์ก่อนที่จะเข้าสู่ถนนราชดำเนินนอกนะครับและเสด็จพระราชดำเนินถึงภายในพระบรมมหาราชวังครับ
และสถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จออกมหาสมาคมในวันนี้นะครับก็คือบริเวณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยมหาศูนยพิมานภายในพระบรมมหาราชวังนั่นเองครับและท่านผู้ชมนะครับจะมีโอกาสได้รับชมความพร้อมเพรียงกันของการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีของประสบกนิกรทุกหมู่เหล่านะครับรวมไปถึงในวันนี้จะมีพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ให้ชมกันด้วยครับ
ซึ่งณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยมหาอิศวรยพิมานภายในพระบรมมหาราชวังนั้นนะคะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ค่ะ จะได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รวมไปถึงนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ และพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าด้วยนะคะ จะได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ
และในวันนี้โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย จะได้แพร่ภาพให้ท่านผู้ชมได้รับชมพร้อม ๆ กันทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ ท่านที่อยู่ใน 177 ประเทศทั่วโลก สามารถรับชมผ่านทางไทยทีวี Global Network หรือว่า TGN ซึ่งสามารถรับชมเป็นภาษาอังกฤษได้ในขณะเดียวกันค่ะ
Television Pool of Thailand welcomes you to the live transmission of this ceremony when His Majesty the King will grant an audience to members of the royal family, high-ranking officials, representatives of various governmental and private institutions, as well as members of the public, to present him with humble good wishes on the occasion of the celebrations of His Majesty the King's 83rd birthday anniversary, 5th of December 2010. The event will take place at Amarin Vinichai Throne Hall within the ground of the Grand Palace, Bangkok.
People in 177 countries in 6 continents will witness such an auspicious ceremony from the live telecast by the Television Pool of Thailand via the Thai TV Global Network. You can listen to English narration if your television set has a dual sound system.
ซึ่งขณะนี้นะครับก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับเราขอเชิญคุณผู้ชมนะครับรับชมการถ่ายทอดสดครับ